รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของธรรมะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ รายการของเราจะมีเนื้อหาสาระอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้าง มาติดตามกันนะคะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุข และก็มีความเจริญด้วย ถ้ามีแต่ความสุขไม่มีความเจริญก็คงไม่สมบูรณ์ ทุกคนเราเกิดมา เราก็ไม่รู้จักความสุข ความเจริญเราก็ไม่รู้ แต่ว่าที่เรารู้ก็เพราะว่า เห็นเขาดี เห็นเขามีสุขเห็นเขามีความเจริญ เราก็อยากมี มันเริ่มต้นด้วยความอยาก อยากดีไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายใฝ่หา เมื่อมองถึงพุทธจรรยาของพระพุทธเจ้า ที่ต้องยกเอาพระพุทธเจ้า อัญเชิญมาพูดก็เพราะว่า ส่วนใหญ่เรา ไม่ค่อยระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้า ทรงดำริอย่างไร พระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นมา เราก็จะรู้ว่า ทรงตั้งพระทัยในการที่จะ แสวงหาความดี แสวงหาทางพ้นทุกข์ เห็นบุคคลทั้งหลาย มีความทุกข์ แต่เราตรงข้ามกับพระองค์ซะแล้ว เพราะเราปรารถนาความสุข ที่ว่าพระองค์ทรง เห็นเราทั้งหลาย แล้วก็คิดว่าทำอย่างไร บุคคลทั้งหลาย จึงจะพ้นไปจากทุกข์ได้ จะด้วยความทุกข์เพราะว่ามีน้อยไป หรือมีมากไป หรือว่าขาดตกบกพร่องอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนคิดได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นก็คือ คนเกิดมาเนี่ยมีทุกข์ ใครไม่อยากเกิดบ้าง ไม่มีใครไม่อยากเกิด แต่มีคนยกมือนะ ถ้าไม่อยากเกิดก็ต้องตายเสียบัดนี้ เราเผลอเกิดมาได้อย่างไร และข้อสำคัญก็คือที่เราสวด ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง ชาติปิทุกขาเป็นความทุกข์อย่างไร เราอยากเกิดไม่ใช่ทุกข์ แสดงว่ามีความต้องการเกิด คนเราปรารถนาสุข แต่ชราปิทุกขานี่ คงไม่ต้องพูด เพราะว่าเสียเงินเสียทองกันมามาก ไม่อยากจะพบ ชรา ยิ่งมรณะปิทุกขัง โอ้ย โรงพยาบาลไม่พอ นี่เป็นแนวความคิดที่พระพุทธเจ้าทรง สอนว่า แก่เจ็บและตายเป็นความทุกข์ ที่ทรงเห็นเทวทูตสี่ ที่เสด็จประพาส เลียบพระนคร ก็เห็นคนแก่ พอเห็นความเจ็บ เราไปโรงพยาบาล เราก็ถือว่า เกิดมาแล้ว มันก็ต้องมีความเจ็บเป็นธรรมดา เหมือนแก่ก็เป็นเรื่องธรรมดา พอถึงตาย ไปวัดเครือวันวรวิหาร จองเลย จองพอศาลาไม่พอก็บ่นนะ ทำไมไม่พอ เพราะที่วัดเครือวันมีแค่หกศาลา ไอ้ที่มีศาลาน้อยก็เพราะว่าสงสารโยม ไม่อยากให้ตายเร็ว ความจริงมันนิดเนื้อที่วัดไม่พอ ก็นี่คือสิ่งที่เราก็จะเห็นกันเป็นธรรมดาไปหมด เพราะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ ก็เห็นด้วยที่ว่าไม่น่าจะทุกข์อะไร เพราะเกิดขึ้นมาแล้วแก่เป็นเรื่องธรรมดา เจ็บเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครไม่เจ็บ ยิ่งตายก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเขาไม่ตายกัน เราคงเกิดไม่ได้ หรือไม่มีที่จะอยู่ นี่คือสิ่งที่เราคิดแล้ว ลบทิ้ง ไม่เห็น ทำไมเราถึงจะเห็นตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ เพราะถ้าเราเห็นตามพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว บวชกันหมดเลย ที่นั่งนี่ก็บวช พระพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วนี่ท่านออกบวช การออกบวชของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่าทรงผนวดหรือมหาภิเนษกรม คือเป็นการ ละ ครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการสละยิ่งใหญ่ ถามว่ายิ่งใหญ่ยังไง เรามีทรัพย์สมบัติ แม้เล็กน้อย เรายังไม่อยากจะให้ใคร แต่พระพุทธเจ้าท่านมี มากกว่าคน ทั่วไป ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ ไม่มีอะไรที่ท่านจะไม่มี ที่มนุษย์จะพึง สามารถมีได้ แต่ปรากฏว่าพระองค์ทิ้งได้ สละได้ แม้พระราหุลประสูติ ในวันนั้น ก็รับสั่งว่าลาหุลังชาตัง บ่วงเกิดขึ้นแล้ว นี่คือความรู้สึก ของพระโพธิสัตว์ ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้น ในสายพระเนตรหรือในความรู้สึกของพระองค์นั้น มีแต่สิ่งที่จะสอนใจ จึงได้สละ และก็ได้ออกบวช ออกบวชออกมาเดินเสด็จออกมาเนี่ย พญามารก็ยังบอกว่าจะไปทำไม จะออกไปทำไม มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อีกเจ็ดวันก็จะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิแล้ว ท่านจะออกทำไม นี่เป็นพระดำริที่ปรากฏขึ้น ในพระทัยของพระองค์ แม้จะมีพระยามารดังกล่าวห้ามปรามอย่างไรก็ตาม ไม่สามารถจะยับยั้งพระองค์ได้ เสด็จออกบวช เพราะนั้นญาติโยมก็อย่าเพิ่งเห็นทุกข์ เพราะถ้าเห็นทุกข์แล้วก็จะบวชกันจะไปเสียหมด อันนี้คือพระดำริ แล้วก็ สิ่งที่ปรากฏแก่เราทั้งหลาย ก็จะปรากฏว่าพระองค์ได้ ทรงกระทำทุกอย่างไม่ต่างไปจากเราทั้งหลาย คำว่าทำไม่ต่างก็หมายความว่า ทรงสนพระทัยในการที่จะ ทรงทราบการประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นสำนักใดๆที่เป็นที่นิยม ก็เสด็จไป และปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติได้ ถึงขั้น สำเร็จเป็นความรู้ในสำนักนั้นๆ เช่นปฏิบัติฌาน รูปฌานอรูปฌานในสำนักของดาบสทั้ง สองรูป คืออาลาลดาบสและอุทกดาบส จนพระอาจารย์รู้ว่า สำเร็จเท่ากับท่านแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยังรับสั่งว่า ยังไม่ใช่ทางตรัสรู้ นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นว่า พระองค์นั้นมีพระปัญญาคุณ เลิศล้นมากเลย และก็ไม่หลง ไม่หลงที่จะชอบใจ ไม่หลงที่จะรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จแล้ว เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้อง คิดกันมากๆ เพราะว่าบางทีเราทั้งหลายหลงนะ หลงมากๆเลยด้วย หลงจนใครคัดค้านไม่ได้ ว่าเป็นความคิดผิด หรือว่าคิดยังไม่ เต็มที่ เมื่อพระองค์บอกอย่างนี้แด่อาลาลดาบสและอุทกดาบส ท่านก็ชวนให้อยู่ เพื่อสอนคนทั้งหลาย ก็ไม่เป็นไรได้แค่นี้จะไม่สำเร็จก็สามารถช่วยคนได้แล้ว ให้พ้นทุกข์ได้ด้วยฌาน เพราะเมื่อคนเข้าฌานได้แล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้ทุกข์รู้สุขแล้ว กิเลสไม่มาทำร้ายพระองค์ ที่ทรงรู้เนี่ยก็เพราะว่า เมื่อพระองค์ออกจากฌาน เหมือนเดิม ไม่แตกต่างไปจาก ความเป็นผู้ตรัสรู้หรือผู้รู้ที่ท่านทรงตั้งพระทัยไว้ คือผู้รู้นั้นต้องยับยั้ง ตัวเองได้ ยับยั้งความปรารถนาอารมณ์ของตนเองได้ จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ที่จะรู้ไปสอนผู้อื่นให้รู้ได้ เมื่อทางนี้ไม่สามารถจะปฏิบัติได้ ให้พ้นไปจากทุกข์ได้ ก็ทรงเห็นว่าอีกทางหนึ่ง ที่เป็นที่นิยมกันมากก็คือ อัตตกิลมถานุโยค บำเพ็ญตนให้ลำบาก ด้วยการอดอาหารต่างๆจนแทบ จะทรงพระชนอยู่ไม่ได้ ถึงที่สุดเหมือนกัน ที่สุดของการอดอาหารนั้น ก็คือไม่มีใครอดอาหารเท่ากับพระองค์ได้ แล้วก็ทรงมี พระสติปัญญารู้ว่า ผลของการอดอาหารทรมานตัวเองเนี่ย สุดท้ายคือความตาย ก็ในเมื่อ ผลเป็นความตาย ความตายคืออะไรเราก็รู้ มันได้ไม่เป็นผลแก่คนทั้งหลาย สละชีพต่างๆเพราะฉะนั้นจึงทรงละ การบำเพ็ญอัตตกิลมถานุโยค เสวยพระกยาหารใหม่ ทรงนั้นเห็นในพระทัยว่า ได้ทรงกระทำมาแล้ว ก็จะเหลืออีกทางเดียว ก็คือทางจิต เมื่อทรงปฏิบัติ ทางจิต โดยเอาฌานเป็นพื้นฐานของ ของจิต หมายความว่า ทำสมาธิ ให้ผ่านฌาน มีฌานเป็นฐานเป็นที่ตั้ง ก็สามารถรู้เห็นอริยสัจสี่ได้ สิ้นอาสวะในพระทัยได้ รู้ว่า ญาณะ ความรู้อันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้เป็นสำคัญ ที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จะรู้ด้วยตนเองว่าทำได้ หรือทำไม่ได้ เมื่ออาสวะสิ้นก็ทรงรู้ ในพระทัยว่า ญาณของพระองค์เกิดแล้ว แล้วก็จะไม่เกิดต่อไปอีกแล้ว ที่เรียกว่าขีณาชาติ ชาติคือความเกิดไม่มีอีกต่อไปแล้ว จึง ปฏิญญาณพระองค์ว่า เป็นพุทโธ และตามด้วยคำว่า สัมมาสัมพุทโธ เพราะตรงนี้ยังไม่มีใครกล่าว ยังไม่มีใครสอน อนุอนุมัตเตสุวัชเชสุ ต่างๆเนี่ย และโทษเล็กน้อยหรืออย่างไรก็ตาม เป็นสิ่งที่ทรงรู้ได้ทั้งหมด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์ และก็สามารถ นำพระองค์ให้บรรลุ อริยสัจธรรม พ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง และก็ไม่เคยมีผู้ใดสั่งสอน เรื่องอริยสัจนี้เลย จึงทรงรับสั่งว่า เป็นตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง อันนี้คือพระดำริ เพื่อที่จะสอนมนุษย์ที่จะช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นไปจากความทุกข์ เราทั้งหลายอาศัยพระพุทธจัญญาอย่างเนี้ย จึงถือปฏิบัติ เคารพสักการะบูชา และ ถือปฏิบัติตามก็มี เหตุให้ได้บรรลุธรรมเห็นธรรม ทำให้เราทั้งหลายได้เข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ข้อสำคัญก็คือว่า สามารถ ที่จะช่วยตัวเองให้พ้นไปจากทุกข์ และก็สามารถที่จะช่วยบุคคลอื่น ได้ให้พ้นไปจากทุกข์ได้ นี่คือปฏิปทาอันสำคัญที่เราทั้งหลาย เคารพนับถือ สักการะพระองค์เป็นอย่างยิ่ง เราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่ว่าเราทั้งหลายจะได้เข้าสู่ความรู้ และความ เข้าใจ และปฏิบัติได้ และความสุขนั้นก็จะเกิดขึ้นแก่เราได้ อันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ชาวพุทธเราทั้งหลาย ถือปฏิบัติกันอยู่ ดังนั้นในการสวดมนต์ไหว้พระก็ตาม ในการที่ ปฏิบัติด้วยศีลด้วยสมาธิ ก็ต่างๆที่เราทำกันอยู่เนี่ย ก็เพื่อที่จะได้ให้เกิดความสุขกับตนเองเป็นเรื่องสำคัญก่อน การสอนใดๆการศึกษาใดๆก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้อง ตั้งอยู่ที่ตัวของบุคคลผู้สอนผู้ศึกษานั้นเป็นสำคัญ ทรงสอนให้เราทั้งหลายได้รู้ว่า ต้องแก้ปัญหาที่ตัวเราก่อน ก่อนที่จะไปแก้ปัญหาผู้อื่น สอนตัวเองได้ก่อน จึงสอนผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่พระองค์ทรงสอนเราทั้งนั้น ดังนั้นเราทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนิกชน เราก็ตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะให้ได้ความรู้ความเข้าใจ ความรู้และความเข้าใจเนี่ยเป็นเบื้องต้น เราจะไปคิดว่าไม่สำคัญไม่ได้ เพราะเราต้องรู้ก่อน เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้ว ก็จะเกิดความละได้ สุดท้ายที่พระองค์ทรงรับรองว่า ปริสุทธิติที่แปลว่าบริสุทธิ์ ที่มีคำเป็นพุทธวจนะว่า อติโลจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เจริญรุ่งเรืองยิ่ง ก็เพราะปัญญา เพราะนั้นผลที่เราจะพึงได้รับนั้น สำคัญก็คือปัญญานั่นเอง ท่านทั้งหลายที่ได้มา ประชุมกันและปฏิบัติธรรม ที่ เป็นเรื่องสำคัญในทุกๆวันอาทิตย์และทุกๆวันที่นัดกันมานี้จึงถือได้ว่า ได้เก็บเกี่ยวคุณธรรมอันสำคัญที่จะพึงได้พึงถึงแก่ตนเองในแต่ละวันละวันไป และกรณีที่เราได้มารวมกันอย่างเนี้ย มันเท่ากับเป็นการประกาศตนเองให้ได้ทราบโดยทั่วกันว่าเราตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย และทำสังคมของเราให้อยู่เย็นเป็นสุข และมีความสุขสบายโดยทั่วกันด้วยไม่ใช่เพียงเราผู้เดียวเป็นผู้ได้รับผลของการประพฤติปฏิบัติ แต่เหมือน เป็นการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า พุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาแห่งความสุข และเป็นศาสนาแห่งความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าความเจริญต่างๆนั้นเกิดขึ้นได้ก็เพราะเราทั้งหลายเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรม ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้ เบื้องต้นก็คือเรื่องทาน คำว่าทานการให้ เป็นคำที่ยิ่งใหญ่ และเป็นคำที่เราก็จะเห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเสียสละ เป็นเรื่องแรก ในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม เรื่องของการเสียสละนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นทางแห่งความสุข เป็นทางแห่งสวรรค์ คือความสุขนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีจิตใจเป็นผู้ให้ ก็เท่ากับเปิดทาง ให้ความดีต่างๆเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าเราให้ไม่ได้ ความดีก็จะเกิดไม่ได้คำว่าความดีนั้น ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่เราเรียกกันว่า ยอมกันได้ ให้กันได้ ให้ความรักให้ความเมตตา ให้ความที่อยู่อาศัยให้น้ำให้เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วเกิดจาก ความรู้สึกอันนี้ เมื่อเราสามารถช่วยให้เขาได้หรือให้เขาได้สละ ได้เนี่ย ทุกอย่างมันจบ แต่ถ้าเราให้ไม่ได้ สละไม่ได้ ไม่จบ เพราะนั้นเราทั้งหลายต้องการจะสยบความทุกข์ให้จบลงไปเสียจากจิตใจ เราก็ต้องเป็นผู้ เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละเช่นเรา สวด เมตตาแผ่เมตตาหรือช่วยเหลือในกิจการใดๆก็ตามที่ เรา ร่วมกันช่วยเหลือเพื่อให้เกิด เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราทั้งหลาย ดวงใจทุกดวงในประเทศนี้ เป็นสิ่งที่ล้อมกัน รวมกันถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเจริญ ทรงปราศจากสรรพโลคาพาธภัยพิบัติทั้งปวง ดังนั้น ด้วยเหตุอันเนี้ย ก็มีความเชื่อและก็มีความมั่นใจ ในส่วนที่จะได้ทูลเกล้าถวาย ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาประชาชนทั้ง ทั่วประเทศทั้งปวง ที่เรามีคำว่า เรารักในหลวง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้คนไทยนั้นมีความสุขเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ก็จะเห็นได้จากสื่อสารมวลชนที่ปรากฏเป็นภาพออกไปว่า พระองค์เป็นที่ตั้งแห่ง ความสุข เป็นที่รวมหลอมรวมจิตใจของประชาชนทั้งหลาย ให้มีความสุขทั่วประเทศ ดังนั้นวาระอันสำคัญ ของบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั่วโลกก็นิยม นั่นก็คือ การขึ้นปีใหม่ หรือคริสต์มาสที่ที่ผ่านไปเนี่ย เราก็ถือเป็นหลักชัย หรือหลักใจของเราในการที่จะ ถวายพระพรเพื่อให้จงทรงพระเจริญ อาตมาก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ในนั่งประชุมอยู่ณที่ประชุมแห่งนี้ จงตั้งจิตอธิษฐานในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชน ว่าด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั้งสองพระองค์ตลอดทั้งบรมวงศานุวงศ์ จงทรงพระเกษมสำราญปราศจากแสนพระโรคาพาธภัยพิบัติอุปัตวันตรายทั้งปวง ทรงเจริญพระชนม์ยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ร่มทองแห่งปวงประชาชนชาวไทย และเป็นที่ตั้งแห่ง ความสุขความเจริญของปวงประชาชนชาวไทยทั้งปวง ตลอดกาลพระนานเทอญ ขอถวายพระพร และในโอกาสนี้อาตมาภาพ ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจบำเพ็ญมาโดยตลอด บุญกุศลทั้งหลายที่ได้กระทำนั้นจงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริม ให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณคุณสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เชื่อว่าหลายท่านคงรู้สึกอิ่มใจชื่นใจและสบายใจกันนะคะ แต่ถ้าจะให้ต้อนรับปีใหม่ไทยกันอย่างเต็มที่กว่านี้ ก็ต้องติดตามช่วงนี้ด้วยค่ะ ช่วง ธรรมะกระจ่าง วันนี้เราอยากจะเชิญชวนทุกครอบครัวมาร่วมส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธกัน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เรื่องการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ก่อนมาเราก็รับกันอย่างนั้นสนุกสนานการคลื่นเครงกันนะ แต่ต่อมานี่มีแนวคิดว่า เราควรจะทำความดีใส่ตนเพื่อสร้างสมบุญกุศลให้ เป็นพลังชีวิตรับปีใหม่กัน จึงมีกิจกรรมที่เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธนะ ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยก็คือไปวัดไปวาทำบุญตักบาตรอะไรต่างๆนี่แหละส่งท้ายกัน ทำบุญส่งท้าย ในวันสิ้นปีหรือก่อนสิ้นปี เป็นแบบไทยๆของเราแต่งตัวเรียบร้อยอาจจะใส่ชุดไทยไปด้วยก็ได้ไป จัดอาหารแบบไทยๆไปเลี้ยงกันไปถวายพระแล้วก็เลี้ยงกันแบบไทยๆต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธเราก็มีการเข้าวัดเข้าวาตั้งต้นแต่ทำบุญตักบาตรไปรับศีลสมาทานศีลบำเพ็ญจิตภาวนาแล้วก็ มีการสวดพระพุทธมนต์กัน อย่างอาตมาภาพก็จัดทุกปีที่วัดนี่นะก็ญาติโยมไปกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง รื่นเริงบันเทิงใจกันมีความสุขกันมากๆยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธก็ด้วยการสวดมนต์สวดมนต์นี่มีอานิสงส์ให้เราได้ ช่วยกันรักษาพระศาสนาให้เราได้มีความสุขกายสบายใจมีเทวดารักษาปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเพราะฉะนั้นการสวดมนต์นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะช่วยกันจดจำช่วยกันภาวนาบทพุทธพจน์พุทธวจนะ ก็ก่อให้เกิดบุญกุศล จึงขอให้เรามาส่งท้ายปีเก่ากันด้วยบุญกุศล ต้อนรับปีใหม่กันด้วยบุญกุศลเพื่อสร้างพลังชีวิต ในอนาคตให้เรามีพลังอันยิ่งใหญ่สร้างสรรค์สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้แก่ชีวิตของตนครอบครัววงศกุลและสังคม ถ้าหากว่าเราพร้อมจิตพร้อมใจกันพาลูกพาหลานพาสามีภรรยาพาพ่อพาแม่ไปวัดกันอย่างนี้ทำบุญกันอย่างนี้ชีวิตจะมีความสุขเรียกว่านิรันดรเลยทีเดียวก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะให้ปฏิบัติกันด้วยกันและกันเจริญพร
ได้รับสารธรรมดีๆกันไปแล้ว หากว่าท่านยังต้องการความกระจ่างในเรื่องอื่นๆอีก ก็อย่ารอช้าเลยค่ะ เขียนเข้ามาเลยนะคะ ที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท CP ออลล์ จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์สอง หกสามแปด สองห้าศูนย์แปด ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าสาระธรรมของเราในวันนี้จะมีส่วนช่วยให้ทุกท่าน พร้อมรับเทศกาลปีใหม่ไทย ด้วยจิตใจที่เบิกบาน แจ่มใส แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ปรางและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนต้องขอลา ธรรมรักษานะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ